โครงการเดิมๆอ่ะ
อันนี้โครงการเดิมอันนี้ของพี่ขายไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะบ้านสวนอุดมสุขสอง
บ้านสวนอุดมสุขสองอันนี้
นะคะ
อันเนี้ย
ค่ะ
นี่นะคะทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยของพี่นกน้อยทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ อันนี้ท่านหัวหน้าจังหวัดมาจากจังหวัดเลยนะคะเนี่ยท่านเกษียณแล้วท่านมาอยู่นี่
อ๋อ
ค่ะ
มีแต่ผู้นำ
ใช่มีท่านอธิบดีท่านรองอธิบดี ท่าน ท่านสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินท่านสรรพากรอยู่นี่อันนี้จากเยอรมนีค่ะ
นี่นะคะ เอฟ ซี มีแต่แบบ
อันนี้บ้าน
อ่า
บ้านคุณครูทั้งหมดเลย
โอ
เนี่ยคุ้ณครูทั้งหมดเลยอาจารย์ทั้งหมดเลย
ก็งบไงก็เงียบสงบดีเนาะ
นะ ใช่อันนี้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
นี่นะคะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
สามคนพี่น้องเลยอยู่นี่หมดเลยค่ะ
โอ้โห
เป็นพี่น้อง อันนี้เป็นวิศวกรอันนี้เป็นคุณครู อันนี้อยู่ในวัดใหญ่
โอ้โห
นะคะเจ้าหน้าที่อยู่ในวัดใหญ่ เนี่ยค่ะเรียงกันหมดเลยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
โอ้โห อันนี้โครงการอันนี้นะคะบ้านที่ทำแล้วนะที่
ค่ะ ค่ะ
มีคนมาอยู่แล้วนะคะ เอฟซี
ค่ะ อันนี้ผู้ตรวจสตง <laughs> นี่บ้านน้องทหารสองคน
โอ้ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แบบว่าเป็นความใส่ใจของ เจ้าของโครงการนะจำได้หมดเลยของใครของใครของใครนะคะ
เอฟ ซี พวกเราเนี่ย
อ๋อ
พี่มะลิ
อ๋อ
พี่มะลิกลิ่นสุคน จะเข้าไปคอมเมนต์หลายๆช่อง
<laughs>
เอฟ ซี เราทุกคน อันนู้นก็อีกโครงการหนึ่งนะโครงการหนึ่งน้องลอมแต่เจาะประตูเดินมาออกกำลังกายหากันได้
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็น้อง ผู้บริหารอยู่
จะบอกว่าถนนกว้างมากเลยนะคะเอฟซีรถ
กว้างเก้าเมตรอะค่ะน้องลอม
เก้าเมตรรถสามารถสวนก็ได้สบาย
ถ้าถ้านึก ถ้านึกภาพเก้าเมตรก็คือโครงการที่พาไปดูริมคลองอีโอ่งเมื่อกี้นะคะ
ๆอ๋อนี่คือกว้างเท่านี้เลย
เก้าเก้าเมตรแล้วก็ข้างในมีจุดกลับรถ นี่นี่น้องลอมอันนี้เป็นบ้านน้องจากเยอรมนีซื้อสองหลังแล้วมีสระว่ายน้ำน้องเพิ่งมาเมื่ออาทิตย์เนี้ยมาถึงแล้วมาอยู่มาถึงไทยแล้ว
เห็นไหมคะ เอฟซี อ๋อ
ร่มรื่นน่าอยู่ แล้วก็สะอาดเรียบร้อย
ตรงนี้เป็นโครงการที่ว่าเขาอยู่แล้ว อันนี้อยู่แล้วนะคะ
ใช่อยู่แล้ว
แต่ให้มาดูโครงการว่า
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเอี่ยมสะอาดมากเลยและแบบสงบ ไม่วุ่นวายไม่มีอะไรแบบเสียงรบกวนอะไรเลย
น้องรอมเวลาโครงการบางโครงการอ่ะ เขาไม่เทฟุตบาทติดรั้ว เขาก็จะเว้นไว้ให้ปลูกต้นไม้กัน พอเว้นไว้อ่ะบางคนก็ดูแลทำความสะอาดก็เอี่ยม ถ้าบางคนไม่ดูแลทำความสะอาดก็รกสกปรก
ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ย เพียงน้อยก็เลยบอกทุกคนว่ามันเป็นทางหลวงแผ่นดิน
แบบ
คนไม่สามารถที่จะมาปลูกต้นไม้นอกรั้วได้
ดีเลยแบบเนี้ยมันจะได้แบบว่าข้างนอกจะได้เอี่ยมสะอาด
ใช่ค่ะ ทุกคนก็รักษากฎระเบียบนะ
เอฟ ซีดูนะดูบ้านนะสะอาดแต่ละหลังนะ
ค่ะ
สีก็ดูแบบคลาสสิกสุภาพมากเลยนะ
อ่า
ทุกอย่างวัสดุอุปกรณ์พวก ผลิตภัณฑ์
รั้วสแตนเลส
ใช่ค่ะรั้วสแตนเลส
มีบ้านท่านหัวหน้าจังหวัดเนี่ยท่านชอบอะไรประมาณไม้ <laughs> ชอบมีไม้ปนหน่อยๆก็จัดไป
อ่า อันนี้คือโครงการนะ
<laughs> ค่ะนี่โครงการสอง
อันนี้โครงการสอง
อ่า มันจะมีตำบลนี้จะมีอยู่ของเวียงน้อยจะมีอยู่เจ็ดโครงการค่ะ
นะคะ
ใช่ นี่บ้านหลานๆ อ๋อบ้านพี่น้อง นี่ให้เขาทำความสะอาดหน้ารั้วกัน
คือก็เออก็ดีนะคือมันเหมือนแบบมันเหมือนเป็นพวกของเราเองเราสามารถบอกกันได้อะไรกันได้
ค่ะ อันนี้โครงการหนึ่งค่ะให้ทำความสะอาด
อันนี้โครง โครงการหนึ่งนะคะ เอฟซี
ใช่
อันนี้นะติดต่อสอบถามออฟฟิศพี่นกน้อยอยู่นี่นะคะ
อันนี้ออฟฟิศ <laughs> ออฟฟิศอยู่ที่ บ้านน้องลิมาอยู่ดิ
อันนี้โครงการหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้โครงการสอง
ใช่ค่ะ โครงการ สามสี่ห้าหกเจ็ดก็จะเลยไป
อ๋อค่ะ
ก็จะวนหากันเป็นวนเป็นวงได้ ถนนก็เก้าเมตรเหมือนกันเนี่ย
ถนนกว้างมากเลยนะคะ เอฟซี
ใช่ค่ะ ก็จะมีทั้งสองชั้นทั้งชั้นเดียวมีหมดนะคะเพราะว่า ลูกค้าชอบแบบไหนสามารถที่จะเลือกแบบได้ออกแบบร่วมกันได้ค่ะ
อืม
ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ อันนี้บ้านเนี่ย บ้านร่วมบุญเนี่ยน้องลอม ประวัติแบบน่าประทับใจมากเลย <laughs> คุณตาคุณยายอายุแปดสิบกว่ากันแล้ว
อ๋อ
นี่ค่ะเมื่อกี้ที่ทะลุไปหาโครงการสองไงน้องลอม
อ๋อนี่ไงที่บอกทะลุมาแล้วออกกำลัง่กายได้
ใช ใช่ทะลุวนหากันได้น้องลอม
แต่ชอบตรงถนนกว้างนี่แหละมันเหมือนแบบ
กว้างเก้าเมตร
มันเหมือนเวลาเราออกมาจากประตูรั้วบ้านที่ว่าบ้านใครบ้านบ้านมันออกมาปุ๊บมันเหมือนมันหายใจโล่งแบบ
ใช่
มันดูโล่งโปร่งสบาย
ค่ะนี่บ้านบุญแท้บ้านร่วมบุญเนี่ยน้องลอม พี่ชอบมากเลย ท่านรับราชการเป็นครูกับทำงานกรม กรมหนึ่ง
ค่ะ
ท่านรักกันท่านจะแต่งงานกันแต่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายบอกว่าอยู่คนละที่อยู่คนละหน่วยงาน
ค่ะ
ไม่ให้แต่งงานกัน
อ้าว
ก็ต่างคนต่างไปแต่งงานมีลูกมีอะไรครอบครัวกันไปปรากฏว่าเออ แฟนคุณตาก็เสียแฟนคุณยายก็เสียเขาเลยตามหากัน
อ๋อหมายถึงชีวิตตอนนั้นเขาไม่ได้แต่งกันก็อยู่คนละที่
ค่ะ ใช่ใช่
ต่างคนก็ต่างไปมีครอบครัวกัน
ใช่เพราะ
และผลสุดท้ายครอบครัวเขาก็คือไม่ไม่อยู่
ต่างคนต่างสามีภรรยาเสีย เขา
คราวนี้เขาตามหากัน
เขาตามหากันว่าไปอยู่ที่ไหนอะไรมาเจอกันตอนอายุเจ็ดสิบ
เจอกันตอนเจ็ดสิบ
แล้วเขาก็มาแต่งงานกัน
เอ๊ะเราจะมีเจอไหมเนี่ยตอนอายุเจ็ดสิบอะอีกสิบปี
เขา เขาอยู่กันมาแปดสิบกว่าแล้วตอนนี้อายุอ่ะใช่
ตอนเนี้ยเหรอ อยู่กันแบบเป็นเพื่อนกันนะแบบมีความสุข
น่ารักมากเลยน้องรอมแบบพี่ประทับใจแล้วเช้าขึ้นมาก็จะพากันเดินมาใส่บาตรอะค่ะ น่ารักมากเลย
อืม นี่แหละที่เขาบอกว่าอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ เอฟ ซี อ๋อเนี่ยโครงการพี่นกน้อยนะ
อันนี้บ้านอันนี้ออฟฟิศออฟฟิศแล้วก็โกดังเก็บของ
ค่ะ
ถ้ามีแต่เนี่ยนะต้นไม้ต้นกล้วยเต็มหมด
อืม
<laughs> สวนกล้วย อันนี้เป็นโครงการหนึ่งนะ เนี่ยป้ายอยู่นี่
อันนี้
<laughs> การหนึ่ง
โครงการหนึ่งนะคะ
เมื่อกี้โครงการสองนี่โครงการหนึ่งอันนี้ก็ใช่น้องเรา
อันนี้ก็ใช่อีกแล้ว
ใช่หมดค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่หมด
มันดูสะอาดดูเอี่ยมดูโล่งโปร่งสบาย
ใช่ พรุ่งนี้ยกเสาเอกหลังนี้นะน้องรอม
อ๋อเนี่ยเหรอคะ
ค่ะ ยกเสาเอกพรุ่งนี้เก้าโมงเก้านาที
อืม
เนี่ยค่ะแปลงนี้ ติดกับบ้านท่านผอ
เนื้อเนื้อที่เท่าไหร่เนี่ยพี่นกน้อย
ห้าสิบวาเนี่ย
ห้าสิบบาท
<laughs> นั่งทำอะไรกันอยู่จ๊ะสาวๆ
<laughs> อันนี้ออกโซนสีขาวขาว
ใช่ค่ะบ้านท่านผอโรงเรียน แปลงละห้าสิบวาเราขายร้านเก้าเก้า
ห้าสิบห้าสิบตารางวาล้านเก้าเก้า
<laughs> อ่าบ้านเดี่ยว
อ๋อขายพร้อมบ้านเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะขายบ้าน
บ้านพร้อมที่ดิน
ค่ะ
ร้อยล้านเก้าสิบเก้า
บ้านเก้าเก้า สองห้องนอนสองห้องน้ำจอดรถยนต์ได้สองคัน
ค่ะ
เดี๋ยวพี่พาไปดูแปลงเนี้ย